نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ เราต้อง ตรวจสอบดูตัวเองบ่อยๆนะครับ ถามตัวเองแล้วก็พยายามพิจารณาดูตัวเองมากๆนะครับว่า เราเนี่ยขี้เกียจละหมาดหรือเปล่า หมายถึงฟัรดูนะละหมาดฟัรดูเนี่ยขี้เกียจละหมาดไหม ส่วนละหมาดสุนนัตประเภทต่างๆเนี่ย ผมเองเนี่ยบางทีก็มีบ้าง ขี้เกียจ แต่ตอนนี้พยายามอย่างยิ่งที่จะละหมาดดูฮาทุกวันทุกวันทุกวันอัลฮัมดุลิลลาห์มีแรงจูงใจจากเพื่อนๆก็มีการละหมาดดูฮาทุกวันทุกวัน ตะฮัจญุดก็มีบ้าง นะครับแต่ไม่มากนัก แต่ว่าเรื่องของละหมาดฟัรดูเนี่ยพี่น้อง ต้องพยายามนะตรวจสอบดูตัวเองพิจารณาดูตัวเองมากๆว่าเราเนี่ยขี้เกียจละหมาดหรือเปล่า บางคนเป็นอาจารย์เนี่ยนะ จบปริญญาโทเนี่ยก็มีนะขี้เกียจละหมาดจบด็อกเตอร์เนี่ยก็มีขี้เกียจละหมาด ผมเองเนี่ยเคยได้รับคำบอกกล่าวจากเพื่อนบางคนที่เรียนอยู่ต่างประเทศ สังเกตดูนี่ด็อกเตอร์คนเนี้ยนะ สังเกตดูแล้วเนี่ยเวลาผ่านไปนอนแต่ก็ตอนนี้ตื่นขึ้นมาก็ไม่เห็นมีการละหมาด นอนจนเลยละหมาดไม่เห็นมีการละหมาดชดใช้อะไรต่ออะไรนะเขาสังเกตอย่างนี้นะเพราะว่าด็อกเตอร์คนนี้มีความรู้ดี เขาเรียกเป็นผู้สะสมข้อมูลแห่งวิชาการไม่ใช่ผู้รู้ เอ๊ะละหมาดตรงนี้ไม่เห็นละหมาดอะไรต่างๆสังเกตดูผมก็บอกอย่าไปว่าเขา เขาอาจจะลืมไปก็ได้เขาอาจจะไปละหมาดตอนอื่นก็ได้แต่ว่าดูแล้ว เป็นบ่อยมาก จบด็อกเตอร์ก็บางทีขี้เกียจละหมาด เราทำยังไงอ่ะ ลองพิจารณาดูอัลกุรอานนะพี่น้อง กุรอานได้พูดเอาไว้ชัดเจนมากๆนะผู้ศรัทธาทั้งหลายต้องคิดแล้วก็ตรึกตรองตรงนี้ให้มากๆผู้ศรัทธากับลักษณะของการละหมาดเนี่ยเป็นอย่างไรมุนาฟิกกับลักษณะของการละหมาดของเขาเป็นอย่างไร อัลลอฮ์ได้ตรัสอย่างนี้นะครับว่า กอดอัฟละฮัลมุมินูน <coughs> โดยแน่นอนยิ่ง ผู้ศรัทธานี้ ต้องได้รับความสำเร็จอย่างแน่นอนกอดเนี่ย คำว่ากอดเนี่ยกอฟดานเวลาเข้าหน้ากริยามาดีแปลว่า กริยาที่ผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยเขาเรียกฟิอลุลมาดี พี่น้องฟังเอาไว้แล้วกันบางคนอาจจะไม่เข้าใจไม่เป็นไรกริยานะครับกริยาของภาษาอาหรับเนี่ยมันก็จะมีกริยาในอดีตที่ผ่านไปแล้ว ปัจจุบันกับอนาคตแล้วก็กริยาคำสั่งเขาเรียกฟิอลุลมาดีฟิอลุลมุฎอริและฟิอลุลอัมร กอดเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้าข้างหน้า ฟิอลุลมาดีกริยาในอดีต กอดอัฟละหะแน่นอนยิ่งประสบความสำเร็จ แปลว่าเป็นการประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนตามที่อัลลอฮ์ได้บัญญัติเอาไว้นี่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์นะนี่เป็นบัญญัติของอัลลอฮ์ใครครับประสบความสำเร็จอัลมุมินูนบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย เราเป็นผู้ศรัทธาไหมพี่น้อง เราเป็นผู้ศรัทธาประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนแต่ว่าอ่านแค่นี้ยังไม่พออ่านต่อซะอีกวรรคหนึ่งที่เราจะคุยกันในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการละหมาด อัลลซีนะฮุมฟีศอลาติฮิมคอชิอูน บรรดาผู้ซึ่ง พวกเขา ในการละหมาดเนี่ยคอชิอูนนอบน้อมถ่อมตน คนเหล่านี้อยู่ในละหมาดเนี่ยเป็นผู้ที่นอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ นึกถึงอัลลอฮ์อย่างแท้จริงนอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์หมายความว่าอะไรอะ ทำเพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงทำด้วยความถูกต้อง แล้วก็มีความชอบ ปรารถนาชอบที่จะทำในสิ่งนี้เรียกว่าการละหมาด ชอบละหมาด นึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงทำถูกต้องตามแบบที่นบีได้บอกเอาไว้นี่เขาเรียกว่าผู้นอบน้อมถ่อมตนมีความรัก มีความกระหายอยากที่จะมาสู่การละหมาด คนลักษณะอย่างนี้อัลลอฮ์บัญญัติว่ากอดอัฟละหะ เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จในโลกอาคิเราะห์แล้วก็ประสบความสำเร็จในโลกดุนยานี้ได้บางส่วนเนี่ย ลักษณะหนึ่งที่อัลลอฮ์ชี้แจงเอาไว้ว่าคน ที่พระองค์จะได้ช่วยเหลือให้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนคือ อัลลซีนะฮุมฟีศอลาติฮิมคอชิอูนลักษณะหนึ่งก็คือเป็นผู้ที่นอบน้อมถ่อมตนในการละหมาดของพวกเขา ใจมุ่งทรงสู่อัลลอฮ์อย่างแท้จริง ปฏิบัติถูกต้องตามที่นบีได้นำมา และอะไรต่ออีกหลังจากนั้นเป็นผู้ที่มีความรักเหลือเกินรัก ไม่รู้สึกเบื่อหน่ายไม่รู้สึก อะไรล่ะทำให้มันพ้นเวลาไปไม่ได้ทำอย่างนี้เป็นผู้ที่รักเป็นผู้ที่ทำด้วยความแบบ เรียบร้อย และใจเนี่ยมุ่งตรงสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนี่คือลักษณะของผู้ศรัทธาที่จะประสบความสำเร็จ ส่วนมุนาฟิกเป็นยังไงพี่น้องอัลลอฮฺกุรอานบอกไว้ในสุเราะตุนนิสา วะอิซากอมูอิลัสศอลาฮ์กอมูกุซาลา ก่อนหน้านั้นเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าอินนัลมุนาฟิกีนะยุคอดิอูนัลลอฮะวะฮุวะคอดิอูฮุมแท้จริงบรรดามุนาฟิกนั้นคนเหล่านั้นหลอกลวงอัลลอฮ์ หลอกลวงยังไงอ่ะหลอกลวงไม่สำเร็จหรอกเพราะอัลลอฮ์รู้ในใจของเขาคิดยังไงเขาจะปฏิบัติยังไงในที่ลับเนี่ยอัลลอฮ์รู้หมดวะฮุวะคอดิอูฮุมอัลลอฮ์ต่างหากแหละเป็นผู้หลอกลวงพวกนั้น ทำให้พวกนั้นหลงทางอันเนื่องมาจากเหยียดหยามดูถูกไม่มีความจริงใจแล้วก็คิดร้ายต่อศาสนาของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็ให้เขาหลง หลอกเขาว่าอยู่ในศาสนาอิสลามแต่ว่าเขานี่หลงไปไกลแล้วแล้วก็ในวันกิยามะห์อินนัลมุนาฟิกีนฟีดัรกิลอัสฟัลมินันนาร์แท้จริงมุนาฟิกนั้นจะอยู่ในชั้นที่ต่ำที่สุดในนรกญะฮันนัมอัลลอฮ์ อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน คนเหล่านี้ดูนะเวลาละหมาด อิซากอมูอิลัสศอลาเมื่อพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยนะยืนขึ้นละหมาดหรือไปสู่การละหมาดกอมูกุซาลาเขาจะยืนขึ้นแบบขี้เกียจ ยืนขึ้นแบบนายแหนงยืนขึ้นแบบเบื่อหน่าย ยืนขึ้นแบบเอื้อมระอาจริงๆละหมาดไปอย่างนั้นแหละให้คนเนี่ยได้เห็นว่าเขาเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มของผู้ศรัทธา รู้ได้ยังไงว่าเอื้อมระอาเรานะไม่รู้ว่าคนไหนเป็นมุนาฟิก แต่ท่านนบีรู้นะอัลลอฮ์บอกนะ วะมินมันฮาวละกุมินันอารอบิมุนาฟิกูนอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานรอบๆเจ้านี่นะมีมุนาฟิกอยู่ แล้วนบีก็เคยนับบางคนให้แก่ท่านฮุไซฟะห์ได้รับทราบ แต่ท่านนบีก็โดยความปิดเป็นความลับเพราะว่าไม่อยากที่จะให้ประชาชนในตอนนั้นนะเกิดความระส่ำระสาย ซึ่งแน่นอนอย่างยิ่งคนมุนาฟิกเนี่ย ก็ไปละหมาดเหมือนกัน แต่การละหมาดของพวกเขาเนี่ยอัลลอฮ์ตรัสว่าอีดากอมูอิลัสซอลากอมูกุซาลาเมื่อพวกเขายืนขึ้นละหมาดยืนละหมาดแบบขี้เกียจ รู้ได้ยังไงอ่ะ เราไม่รู้อัลลอฮ์รู้ อัลลอฮ์รู้ว่ายืนละหมาดนั้น นายแหนงเหลือเกินเอื้อมระอาเหลือเกินเบื่อหน่ายเหลือเกินขี้เกียจจริงๆอัลลอฮ์รู้ เอาละเราได้อะไรจากตรงนี้พี่น้อง อัลลอฮ์เนี่ยรู้ว่ามุนาฟิกยืนละหมาดในลักษณะที่เบื่อหน่ายเอื้อมระอาหน่ายแหนงเหลือเกินมัน ที่ละหมาดเพราะอะไรให้คนเขาเห็นเท่านั้นว่าละหมาดพอลับหลังก็ไม่ละหมาดแล้วเอื้อมระอาขี้เกียจ เราได้รับความรู้จากตรงนี้ที่จะต้องมาคิดตึกตองที่ตัวเราก็คือเราเนี่ย ขี้เกียจละหมาดหรือเปล่า นี่คือคำถาม เวลาเรายืนละหมาดเนี่ยเรารู้สึกเบื่อหน่ายเอื้อมระอาบ้างไหม ถ้ารู้สึกอย่างนี้ต้องเร่งเยียวยาแล้วพี่น้องต้องหันมาฟังแล้วอัลลอฮ์ละหมาดเนี่ยอัลลอฮ์ให้อะไรบ้าง ความประเสริฐของการละหมาดมากมายขนาดไหนเรียนรู้แล้วขอดุอาต่ออัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ อย่าให้จิตใจของข้าพระองค์นั้นรู้สึกเอื้อมระอาต่อการละหมาดเลยยาอัลลอฮ์อย่าให้ข้าพระองค์ขี้เกียจละหมาดเลยยาอัลลอฮ์อย่าให้ข้าพระองค์รู้สึกเบื่อหน่ายหน่ายแหนงต่อการละหมาดเลยยาอัลลอฮ์ ต้องรีบเยียวยาแก้ไขแล้ว เพราะลักษณะของการเอื้อมระอาต่อละหมาดขี้เกียจละหมาดเบื่อหน่ายต่อการละหมาดคือลักษณะของมุนาฟิก อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนไม่ใช่คุณลักษณะของ อัลมุมินูนบ่าวของอัลลอฮ์ ที่จะบอกว่าที่อัลลอฮ์บอกว่ากอดอัฟละหะ จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ดังนั้นความสำเร็จของชีวิตของเรานะเบื้องต้นนะให้ดูที่การละหมาดนิดหนึ่งพี่น้อง หันมาสังเกตดูการละหมาด พอหลังจากที่เราประสบความสำเร็จแล้วพี่น้องในการที่เราจะได้ละหมาดด้วยหัวใจที่ชอบ ด้วยหัวใจที่ปรารถนาด้วยหัวใจที่รักการละหมาดเพื่ออัลลอฮ์จริงๆแล้วนะ พี่น้องก็ค่อยๆเพิ่มในเรื่องของอิบาดะห์ประเภทสุนัต ตะฮัจญุดละหมาดดุฮา ละหมาดสุนัตต่างๆละหมาดสุนนะตุลวุดูละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดละหมาดเตาบะห์ตัวศอลาตุตเตาบะห์ ละหมาดสุริยคาตจันทคาตแต่หากว่าได้กำหนดเวลาได้อยู่ในสถานการณ์ที่อยู่ในเวลาของมัน ละหมาดญะนาซะห์ละหมาดคนตายพยายามเพิ่มเรื่องสุนัตเนี่ยให้มากๆหลังจากที่ปรับสภาพจิตใจที่มันลงตัวแล้วพี่น้อง ถ้ายังรู้สึกเอื้อมระอาต่อการละหมาดเบื่อหน่ายต่อการละหมาดอัลลอฮ์อิหม่ามอ่านยาวหน่อยก็ด่าอิหม่ามในใจ ถ้ายังเอื้อมระอาต่อการละหมาดแบบนี้ลักษณะอย่างนี้อันตรายมากเพราะท่านนบีท่านเพราะว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในซูเราะห์อันนิซาพี่น้องเปิดดูนะซูเราะห์อันนิซาอายะที่142คุณลักษณะของคนที่เป็นมุนาฟิกในการละหมาดเป็นยังไงละหมาดลุกขึ้นยืนเบื่อหน่ายเอื้อมระอาขี้เกียจเหลือเกิน พยายามนะพี่น้อง ตรวจสอบดูตัวเองในเรื่องนี้ให้ดีทีนี้อุลามะเขาก็พูดถึงวิธีสร้างแรงจูงใจ ในการที่เราจะได้มีความขยันขันแข็งในการละหมาดในการที่เราจะได้ ลุกขึ้นละหมาดแล้วเนี่ยมันไม่เกิดความเบื่อหน่ายไม่เกิดความเอื่อมระอาทำยังไงรู้ไหมเขาบอกว่า พยายาม ที่จะไปละหมาดญะมาอะห์ นะครับพยายามที่ละศอลาตุลญะมาอะห์ นะครับมีความพยายามที่จะเข้าไปสู่การละหมาดญะมาอะห์ไม่ว่าจะเป็นชมรมองค์กรมัสยิดอะไรต่างๆพยายามละหมาดญะมาอะห์ตอนบ่ายเอาเขามีชมรมใช่ไหมชมรมขึ้นไปละหมาดในที่ที่ละหมาด ที่ที่มีละหมาดเราก็ไปละหมาดญะมาอะห์กับเขา มันจะเป็นการสร้างแรงจูงใจ ในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดเนี่ยบอกอย่างนี้นะพี่น้อง ท่านบอกว่าไม่มีใครที่ไม่ละหมาดญะมาอะห์ มุสลิมจะละหมาดญะมาอะห์หมดเลย อิลลัลมุนาฟิก ที่จะหลบเลี่ยงไม่ละหมาดญะมาอะห์นี่ก็คือมุนาฟิก อัลลอฮ์นี่คือคำกล่าวของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูด เพราะฉะนั้นพยายามอย่างยิ่งที่จะต้องปรับสภาพจิตใจได้แล้วพี่น้องที่อันนี้เอาละหมาดฟัรดูก่อนนะเริ่มจากฟัรดูก่อน ปรับสภาพจิตใจให้ได้ถ้ามันรู้สึกเอือมระอารู้สึกหน่ายแหนงรู้สึกเบื่อหน่าย ต่อการละหมาดและพี่น้องต้องพยายามแก้ไขแล้วเรียนรู้เรื่องของความประเสริฐของการละหมาดขอดุอาต่ออัลลอฮ์เลยยาอัลลอฮ์ขอให้ข้าพระองค์เนี่ยอย่าได้มีจิตใจเอือมระอาต่อการละหมาดเลย แล้วก็พยายามไปละหมาดญะมาอะห์ ข้อที่สองพยายามอย่างยิ่ง ที่จะละหมาดในตอนต้นของเวลา พยายาม เพราะการพยายามแบบนี้ในการละหมาดในตอนต้นของเวลาเนี่ย มันก็จะพยายามมันก็จะเกิดแรงผลักดันตรงนี้พอได้เวลาปั๊บฉันจะมาละหมาดเลย พอได้เวลาปั๊บฉันจะมาละหมาดเลยโดยตัด มันจะเป็นการตัดเอาภารกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเวลานั้นหยุดดุนยาไว้สักนิดนึงมาละหมาดในตอนต้นๆของเวลาอันนี้ช่วยได้ ช่วยในการที่เราจะได้วางระเบียบให้แก่ชีวิต นะครับแต่อย่าลืมนะรู้สึกเอือมระอาอะไรต่างๆเนี่ยพี่น้อง ดูอาระหว่างอาซานกับอีกอมะ เป็นดูอาที่มักบูล่ะ ถูกตอบรับนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วงนั้นขอดุอาเลยยาอัลลอฮ์ ข้าพระองค์จะไปละหมาดแล้วยาอัลลอฮ์ช่วยด้วยเถิดบ่าวอ่อนแอเหลือเกินยาอัลลอฮ์ช่วยเหลือให้บ่าวนั้นได้มีการละหมาดด้วยหัวใจที่รักด้วยหัวใจที่มีขุชัวนอบน้อมถ่อมตน นะครับโดยการทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อการละหมาด แล้วก็มีความสงบทำละหมาดด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ด้วยหัวใจที่รักการละหมาดด้วยเถิดยาอัลลอฮ์ขอให้มากๆเลยพี่น้อง อย่าปล่อยปละละเลยในเรื่องนี้ นะครับแล้วก็ประการสุดท้ายอุลามะบอกพยายามชวนคนอื่นไปละหมาด ชวนคนอื่นไปละหมาดเนี่ยมันก็จะทำให้ใจของเรานะนึกรักต่อการละหมาดไปในตัว ชวนคนอื่นไปละหมาด ได้ผลบุญเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็จะรักต่อการละหมาดเพิ่มขึ้นด้วยอินชาอัลลอฮ์ ก็ขอให้พี่น้องประสบความสำเร็จนะครับในการปรับสภาพจิตใจที่จะทำให้จิตใจนั้นรักละหมาดโดยที่ไม่มีความขี้เกียจต่อการละหมาดนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.